สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมแม่น้ำโบราณนะคะ เป็นแม่น้ำลำชีนะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่แบ่งเขตจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปกันเลยค่ะ
ส้มละ ชิบหายแล้ว ไปเลยครับ
อ้าวน้ำเด้อ ว้า สวัสดีค่ะ พามาชมแหล่งน้ำโบราณนะคะ เป็นลำชีนะคะ ชื่อแม่น้ำว่าลำชี เป็นแม่น้ำที่แบ่งเขตสุรินทร์บุรีรัมย์นะคะ อีหลายืนอยู่เนี่ย เรายืนอยู่เนี่ยคือจังหวัดสุรินทร์นะ ข้ามน้ำ ข้ามน้ำไปตรงนี้ไปนิดเดียวตรงเนี้ยคือจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เขาแบ่งเขตกันโดยแม่น้ำนี้เนาะ ฝั่งทางนี้ที่มันไหลมาทางนี้ค่ะ ก็มาจากหนองคะนาเทือกเขาพนมดงรักนะคะ ฝั่งเนี้ยที่ไหลไปเนี่ยค่ะ ก็จะเข้าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะคะ แล้วก็ไหลไปลงที่ อ่า กระโพเนาะ ลงแม่น้ำมูลที่กระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนนาอีหลาค่ะ เนี่ยน้ำมันก็มีสาขาย่อยไปทางนี้ เนี่ยค่ะ นาเราไปทางนี้ค่ะ ใกล้ๆนี้เลยค่ะ นาเราก็เลยติดลำชีเนาะ มีน้ำใช้ทั้งปีเลยค่ะ ก็มีช่วงแล้งเหมือนกันค่ะ ปกติอันแถวนี้มันมีหอยกาบด้วยพี่น้องเด้อ แต่น้ำมันท่วมอะ รอบนี้น้ำมันเยอะนะ ก็เลยไม่เห็นหอยกาบนะ ท่วมมิดเลยค่ะ พามาดูแม่น้ำโบราณเนาะ ตอนเราเป็นเด็กเราเคยมาเล่นน้ำที่นี่นะคะ อันพ่อใหญ่ให้เลี้ยงควาย <laughs> ตาให้เลี้ยงควายแล้วมัวแต่พากันเล่นนะคะ ลืมดูควายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพากันต้องแบบ เมื่อก่อนมันยังไม่มีสะพานอย่างเงี้ยเนาะ มันยังไม่ได้มีทางข้ามอย่างเงี้ย ก็พากันต้องแบบข้ามน้ำไปตามหาควายฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งบุรีรัมย์ทางนู้นนะคะเนาะ แม่น้ำโบราณค่ะ พามาดูจ้า พามาดูนี่แหละค่ะ ลำชีค่ะ ไม่ใช่น้ำชีนะคะ ลำชีเนาะค่ะเนาะ แม่น้ำเก่าแก่เลยค่ะ นาเราก็เลยติดลำชีนะคะ ได้ปลานา ปลาพวกปลาเนื้ออ่อน ปลา ปลาเซียม ปลาโบราณนะคะ ปลาแม่น้ำนั่นไหมคะ ได้กินเรื่อยเลยค่ะทางนี้ แล้วก็มีหอยกาบด้วยนะ มันก็เป็นทรายๆนะคะ มีหอยกาบด้วย แต่ว่าน้ำมันท่วมสูงอะค่ะ เลยไม่เห็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นะคะ พามาเบิง ลำชีค่ะ แม่น้ำโบราณนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาดู อันช่วงน้ำลด เดี๋ยวเราจะมาถ่ายหอยกาบให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สิมาเก็บหอยกาบไปผัดกินให้เบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ